จิตสะกดแค้นเรื่องราวที่สะท้อนความเจ็บปวดจากการถูกกระทำนำไปสู่การวางแผนแก้แค้นอันแยบยลคุณพร้อมที่จะดำดิ่งสู่โลกแห่งจิตวิทยาและการสะกดจิตในละครเรื่องนี้หรือยังมาติดตามเรื่องราวของศรา ณิชา ณัฏฐณิชาหญิงสาวผู้เติบโตมาพร้อมกับบาดแผลในใจจากเหตุการณ์เลวร้ายในวัยเด็กที่นำพาเธอเข้าสู่เส้นทางแห่งการแก้แค้น เรื่องย่อจิตสะกดแค้นช่องวัน31 เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อศราตัดสินใจกลับมาทวงคืนความยุติธรรมโดยใช้ความสามารถด้านจิตวิทยาและการสะกดจิตเป็นอาวุธเธอวางแผนที่จะเข้าไปพัวพันกับครอบครัวของกุลนรี วิวรรณันท์ผู้ที่เคยทำร้ายเธอและครอบครัวในอดีต EP1 ศราเริ่มต้นการเดินทางแก้แค้นอย่างแนบเนียนด้วยการแฝงตัวเข้าไปในครอบครัวเลอธนากุลในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา เธอใช้ความสามารถในการสะกดจิตเพื่อควบคุมสถานการณ์และค่อยๆดึงคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาในเกมของเธอ EP2 ศราเริ่มเดินเกมรุกอย่างเต็มตัวโดยใช้ความรู้ด้านจิตวิทยาและการสะกดจิตในการแทรกซึมและทำลายครอบครัวของกุลนรี แต่แล้วก็มีคราม ไบร์ท นรภัทรเชฟหนุ่มผู้มีจิตใจดีเข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตของศราโดยไม่รู้เลยว่าผู้หญิงที่เขากำลังตกหลุมรักนั้นกำลังวางแผนทำลายชีวิตของคนอื่น แล้วบทสรุปของเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ศราจะสามารถแก้แค้นได้สำเร็จหรือไม่ความรักของครามจะลงเอยอย่างไรติดตามได้ในละครจิตสะกดแค้นออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่องวัน31เริ่มตอนแรกในวันพุธที่ 29 ตุลาคมนี้ รายชื่อนักแสดงนำ ณิชา ณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชรับบทเป็นศรากมล ไบร์ท นรภัทรวิไลพันธ์รับบทเป็นคราม วิววรรณันท์สนธิชัยรับบทเป็นกุลนรี เพชรโบราณินรับบทเป็นแบงค์ กัปตันภูธเนศหงมานพรับบทเป็นชยุทธ มะปรางอลิสาขุนแขวงรับบทเป็นเพลง กระติบชวันกรวัฒนพิสิทธกุลรับบทเป็นวรนันท์ ตายเพ็ญพักสิริกุลรับบทเป็นจิราเลธนากุล ซินดี้สิริญญาบิชอฟรับบทเป็นยานิน ไผ่พาทิตพิสิทธิกุลรับบทเป็นโชติลักษณ์ เอียงสิทธาสภานุชาติรับบทเป็นพาที อาอนัตพลสิริชุมแสงรับบทเป็นกิตติ ดอยณชานีนาเจสสิก้าพาโดวันรับบทเป็นซิดนีย์ เด็กชายสสิทธิ์ฉัตรพิรุณพันธ์รับบทเป็นโซ มีภูวินสกุลแสงประภารับบทเป็นแพนเตอร์ ภูมิแก้วฟ้าเจริญรับบทเป็นยูโด เด็กหญิงไอชิชากรุดนาครับบทเป็นกมลเด็ก เฟรดอริสราวงชาลีรับบทเป็นนภาแม่สรากมล น็อตวริศเฟื่องอารมณ์รับบทเป็นชัยพ่อสรากมล แอลอัมพาภูสิทธิ์รับบทเป็นป้าสำเภา พิเชษเปรียบยอดยิ่งรับบทเป็นโซ่ณภัทรอริยราชตภาสรับบทเป็นนฤมล เด็กหญิงฟาร่ามัสซาโรรับบทเป็นจูดี้ ประเด็นน่าสนใจ ความแค้น เรื่องราวเน้นย้ำถึงผลกระทบของความเจ็บปวดในอดีตที่มีต่อการตัดสินใจในปัจจุบัน จิตวิทยา การใช้จิตวิทยาและการสะกดจิตเป็นเครื่องมือในการแก้แค้น ความรัก ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างศราและคราม คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการแก้แค้นเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือไม่ และคุณคิดว่าศราจะเลือกเส้นทางไหนในที่สุด มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย